สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในเกมที่ สิบ ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เครมองฟุตครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแชมป์เก่าอย่างลีลไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของวิตัลเอนซิมบา ส่วนอีกคู่หนึ่งโอลิมปิกลียงเปิดบ้านเอาชนะโมนาโกไป สองศูนย์ จากการทำประตูของจุดโทษคาวโตโกเอ็นคาบี้ครับยิงเข้าไปแล้วก็อีกลูกปิดท้ายด้วยเจสันดีเนเยอร์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้ง สี่ ทีมในตอนนี้เนี่ยโอลิมปิกลียงขยับมาอยู่ที่ ห้า ฮะหลังจากเก็บเพิ่มเป็น สิบหก คะแนน โมนาโกก็อยู่ที่ เจ็ด แล้วก็ลีลอยู่ที่ เก้า ฮะมี สิบสี่ คะแนนเหมือนกัน ส่วนเคมองฟุตก็ขยับมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ฮะหลังจากเก็บเพิ่มเป็น สิบสาม คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเกตันลาบอสแล้วก็โจนาธานเดวิดที่ยิงไปคนละ หก ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาก็ยังมีทรัวเปิดบ้านเจอนีส บอกโดพบน้อง แบรสเจอกับแลง เอฟซีเมสเจอกับทางแลน สตาร์บูเปิดบ้านเจอไซเงเตียน มงเปลีเยเจอลอง และก็มักเซยจะพบกับลอริยง